ใจดี
ฝากกันเด้อ
ขอให้โชคดี
<laughs> ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
เอาได้ประสบการณ์อยู่แล้ว
เนาะ
ถึงว่าได้ยังก็ได้ประสบการณ์
สิไปเบิ่งเฮาอยู่บ่วันที่ยี่สิบสี่
เซอร์ไพรส์
ดมอืม
สิไปเบิ่งเฮาอยู่บ่วันที่ยี่สิบสี่
ไปได้บ่มื้อนี้ยังตีงบ่ได้ งามอยู่
<laughs> เบิ่งเอาในอะนะเอา
ไปหาพ่อเฒ่าเบิ่ง
เบิ่งใน YouTube เอาเนาะ
อืม มื้อนี้ยังลุกบ่ได้
เจ้าต้องไปนะคะ
อืม จะไปรับมุงนะจ๊ะ
ค่ะ อ๋อไปนี่ไปเปิดโต๊ะซื่อๆ
ตอนนี้ ไม่แล้วจะเอาแต่ก็มงทิพย์ไปเลยไงตอนนี้เอามงทิพย์ไปก่อน
<laughs>
อ่ายังไงก็ต้องได้มุงนะจ๊ะ
ไปเปิดโต๊ะซื่อๆยังไม่ทันได้แข่งดอก
ไปหาพ่อเฒ่า ไปหาพ่อเฒ่า
เฮ้ยพ่อเฒ่า
ไม่ได้อะไรก็ได้ประสบการณ์
พ่อเฒ่า อู้มาลักกินขนมอยู่พี่ แซ่บบ่ขนม
แซ่บ น้ำที่หนึ่ง
ไปก็เด้อ
ไปโชคดี
อวยพรยัง
ให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ขันว่าได้รางวัลที่หนึ่งเด้
ที่สองก็ได้
ขันว่าได้ที่สองเด้
ไม่ได้ที่สองก็ได้ที่ศูนย์
<laughs> บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออครับผมเป็นยังเขาให้เต็มที่เลยนี่
อืม
อืมเขาให้เต็มที่แล้ว
เฮ้ยสิฮู้ว่าร้านพเราซิจะได้ไปประกวดนางงามเนาะ
อืมเออแม่นก็
<laughs>
อ่าโชคดีโชคดี
โดย ได้หยังกินแรงนี่ฮะ
ก็มือมากิน
โอ้ยได้อีสังกินอันนี้ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอลิตาสาวผมยาวเด้อมื้อนี้อลิตาจะเดินทางเข้าไปนอนอยู่สวรรค์เนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าของวันที่ยี่สิบสามนี่ เฮามีเตรียม เตรียมอย่างหรือว่าไปแบบว่า ไปซ้อมใหญ่เพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่เฮาต้องเป๊ะทุกอย่างหั้นนะ
หอมเบื่อแล้วบ่
โอ้สีแดงคือกันนี่
พระเอกไปเอา
มันสิไปเลยเด้อ เดินจังได๋บัดนี้
ก็ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดี
แล้วก็ บ่ต้องเอาตามความหวังแบบว่าเอาที่หนึ่งดอกก็ได้เอาประมาณที่สามที่สองก็ได้
เนาะ เนาะเฮ็ดเต็มที่เนาะ
อืม
เออน้องชายอวยพรนะขอบใจละลายน้องชาย
ไม่ต้องไม่ต้องเอาที่หนึ่งเอาที่สามที่สอง
<laughs> ก็ความหมายว่าเพิ่นแบบบ่อยากให้หวังสูงคันบ่ได้ที่หนึ่งก็เอาที่สองที่สามก็ได้คันบ่ได้เลยเด้อจ้ะ
บอกกับว่าต้อง expect สูงต้องคาดหวัง
บ่ได้เลย
บ่เป็นหยัง
ก็ตั้งความหวังว่าเอ้อถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังมันจึงบ่เสียใจถ้าบ่ได้เลยนะ
เออ number one ไปเลยอันนั้น
อืม
โอเคเอาไปก่อนเด้อ
ไปละ
บา
บ๊ายบาย
ย
ไปนอนอยู่สวรรค์เนาะพอดีว่า
เรื่องสูงนี่ได้แล้วก็
อ่า เอื้อยหรือว่าลูกเอื้อยลูกน้องเฮานี่นะเนาะเป็นหลานของพ่อแอ ลูกสาวของน้องพ่อแอที่นะ เพิ่นมาวัดใกล้ๆดงเห็นนี้ และเพิ่นมาแหวเฮือนผู้ดีอลิตาก็เลยว่าขอติดรถเมื่อนำแล้วก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามาแต่สี่คน ดีกว่าสิขี่โดยสารไปทมิตรอลิตามื้อนี้หั่น ตั้งใจว่าสิขี่โดยสารไปเขาไปนอนเฮือนลาวหั่นแหละ บ่ฮู้เลยว่าเราสิเข้ามาแถวนี้ไปวัดนี่เพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ มีบุญใหญ่
ครับ
ปะแล้วแหละ
แรงครับ ว้ายแรงกินทำไม
รู้สึกโชคดีมากเลยทุกคน ว่าจะได้ขี่โดยสารไป สุดท้าย มีคนพาเมือเนาะ เย้สปอนเซอร์ได้นี่ทุกคน บริษัท คิงบ่ กับเฮือแพเมืองฟ้า สปอนเซอร์ในนี่มีหนึ่งในนี่ที่ว่ามีสปอนเซอร์นางงามก็คือเฮือแพเมืองฟ้าได้ทุกคน ไปกันนะไปให้ทันเด้อ
ฮัลโหล จ้า
ไปตั้งแต่เช้าของวันที่สิบสี่
จ้าจ้า
เพราะว่าเขาแต่งหน้าตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็ประมาณสามโมงและสี่โมงให้ฮอดหน้างาน
เออ ไม่สิไปตั้งแต่ตอนสิบสองโมง
สี่โมง สี่โมงฮอดหน้างานใส่เครื่องประดับถ่ายรูปถ่ายแบบ
จ้า จ้าจ้าโอเคจ้า
โอเค
สู้ๆค่ะ
ไป มานั่งใส่เลยบัดนี้ โอ้
นั่งใจโอ้
ได้นั่งหน้าอีก
นั่งไหนวะอ้าว
จ้า
จ้าปลอดภัยจ้า
โกโก้โกโกโก้โกโก้ได้นั่งหน้าอีกเนาะ ไปไปเจอกันอยู่สวรรค์เด้อทุกคน ลูกเอื้อยลูกน้องเฮา เราเป็นรุ่นเอื้อย เอื้อยอารันประมาณปีหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
<laughs> ลูกเจ้าของห้างมิสยูที่อลิตามักไป พักอยู่เวลาไปรีสวรรค์
ลงลงนี่แล้ว
ได้
ลงหนองเลย
<laughs> ขั้นตอนนำขึ้นเลยมัน มาบ่ได้ครั้ง
ก็กระโดดออกให้ปะ
ปล่อยออกเลยได้นี่
น่าสูงอยู่
ปล่อยออกให้มันซ้ำนี้เลย ถ้ามันขึ้นมันก็ไหลออกเอง
โอ้มีปิงว่ะ
บ่บ่ค่อยเห็นปิงเพราะว่ามันบ่ได้มีงัวมีควายลงมาเดะ
ลองลงลงไปเบิ่งหน่อยนะ ไป จิ้มได้เลย โอ้ย
หนังดี
ดีนะ
เป็นผู้ชายหนังดี
สบายดีคนสวยมาอุดหนุน
ป้ามาหอดมื้อใด
มาแต่มือนั้น บอกว่าไปมือเดียว
ไปมื้อเดียว
ส่วนเจ้าฮะ
ตื่นมาแล้วก็มาเลยบ่
ตื่นมาแล้วก็มาเลย ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนึกว่าจะสิไป
มาในสองโต
โดย
ตัวเห็นอยู่ปักเซไปเต้นรำวงเทพพรไซอยู่
ไปติดลำวง สองโต อ่ะ มาทำกันบ่
แม่นะคนละถุง
คนละหงคนละโตบะ
เอาเอาสองโต
อันนี้สองห้าเอาตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่เลย
เอาตัวสวยๆแซ่บๆนุ่มๆ
อะไรของเราน่ะ
อ่ามันแซบกันก็ได้มันแสนเกตทำอะไรแสนห้า มีเซียเด้อเห็นถามเพิ่งบอกว่ามาเซียบอกมามาเป็นว่าได้
ไปเด้อ
เนาะเป็นกำลังใจเนาะ
เริ่ม เริ่มวันที่เท่าไหร่วะ เออ วันที่สิบสี่ ห้าโมงหักขึ้นขึ้นเวทีค่ะเจ็ดโมงหันเดินแล้วก็แล้วเลยเด้
บอกมือเดียวเลยแหละ
หันไปบ่ทัน แม่น
เออผมมีรอบ
แล้วก็ไปถ่ายเดือน
อ๋อแล้วท้ายเดือนอีกรอบนึง
ถ่ายเดือนนั้นเดือนเก้าแม่น คัดเลือก
จะได้กระผ่านนี่เละเขาสวย เขาสวย
โอ้เสียดายเด้
เสียดายเว้ยบอกว่าไปมือหนึ่ง
สองสามเถื่อแหละ
เพิ่นว่าเอออันนั้นเออ ไปเจ้าซื้อญาติเพิ่นให้
<laughs>
เพราะว่าไปเลยก็จะกลับมาเลยนะ
พอบ่ฮู้ไปมื้อหนึ่งได้ยินแต่เจ้าว่าไปไปวันศุกร์
วันสิไปวันศุกร์หากพอดีก็ไปก่อนในหนึ่งดิ
อืม อ๋อ
ว่าสิโทรบอกอีกรอบหนึ่งก็เออเจ้าอันนั้น
อืมเฮาก็ว่าเฮาค่าบ่ได้ไป
ไม่ได้ไปเพราะว่าเจ้าเต็มตัวประกวดเลย
ส่ง คิว อาร์ ให้เฮาหน่อยเด้อ
เลยเลยเลยโอเคโอเค
เฮาแลกเงินอยู่ โดย
สิไปใส่นี่
เข้าไปนอนที่สวรรค์มื้ออื่นมีซ้อมใหญ่
อัลโหลปักปเยนัมเบอร์วันเด้อ
บ่ได้มีไผไปนำเด้อนี่ค่ะไปคนเดียวเลย
เลยแม่เด็
แม่ก็ค่ามื้ออื่นไปวัด
อัลโหล
มีแต่อ่าวันที่ยี่สิบสี่
สักสี่เมื่อใดเมื่อรอบคัดเลือก
ยี่สิบสี่แล้วครอบครัวสิมายี่สิบสี่
สักสี่เมื่อในวันที่เท่าไหร่
เปิดโต๊ะนางสาวก่อนเปิดโต๊ะนางสาวแล้วก็คัดเลือกค่ะแม่นผู้และถ่ายเดือนเก้า
อ๋อ รอบตัดสิน
รอบตัดสินถ่ายเดือนเก้าสิบหกนางสาวเพราะว่าสิเหลือจักคน
เดือนเก้า เป็นกำลังใจให้เด้อ
เออขอบใจเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
ว่านี่บ่ ตอนนี้แม่นเฮามาฮอดเฮือนอาเลยเด้อกำลังสิลงตลาดนำลาวเนาะ ตลาดยังจะไปแต่ละเทื่อ
อันตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่ เครื่องของซื้อ ซื้อเตรียมไว้มื้อมื้อต่อมื้อบ่หรือว่าซื้อเตรียมไว้หลายมื้อนำ
อ๋อแล้วแต่นะลูกค้าร้ายก็ลงขุมมือแล้ว
อืม
คัน
มื้อนี้วันศุกร์หลายเนาะลูกค้า
เอ่อ บ่บ่หลายปานใดอันของของที่ชื่อบ่หลายปานใด
อ๋อ
เอาซื้อสต็อกไว้แหน่แล้วค่ะก็สิไปสองตลาดนั่นแหละมื้อนี้กัน
เดี๋ยวสิโพสต์ลงว่ามาหาน้องอีเด้อหานมิสยูเถื่อลูกค้ามาหลายเด้ <laughs> มื้อนะตกรถ โพสต์ลงหันบ่มีไผเห็นว่าสิขอติดรถเมื่อนำ บัดว่ามามื้อนี้เพิ่นว่าคนเบิ่งค่ะเป็นแสนแล้วก็มีแต่คนเม้นว่าอ้ายสิไปหับเด้ออยู่บ่อนใดตกรถเจ็บบ่สินะ
ก็ก็บอกแล้วฮอดเฮือนแล้ว
เขาก็บอกว่าเออคันย่างก็เฮาฮอดเฮือนซ้ำลบแล้ว มาตอนอยากให้เห็นหั้นนะบ่มีไผเห็นซ้ำหาก็ขึ้นผีดนะ อ๋อบอลยิบค่ะบ่ พอดีเฮาถือเครื่องมาหยิบเนาะอันนี้จะเป็นสุดราตรีที่เฮาเกียมไว้หลังจากที่ เดินแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ถือเครื่องไปเปลี่ยน เราต้องได้ใส่ให้เราเบิ่งอีกนั่นซุปใส่เลยก็ได้เพราะว่ามันต้องหัดๆเด้ ทั้งดอกไม้อุ้ย คลิปนี้เฮาก็คือสิลงประมาณสองมื้อพู้นแหละมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง
มาบ้าน อันเดียวนี่อยากแป้งเครื่องนี้แป้งเขาสิ
ไปเขาจะไปไทยบ่
แม่น
ก็บ่ได้ว่าเลย
ฮะแป้งขาเขาสิแล้ว
บ่ได้ว่า นั่นได้ยังวะ
แป้งยิบเข่าซื่อๆเพราะว่ามันรวมอันนี้แถวแอวแถวหยัง
ข้าของกระปุก
<laughs>
คันเราอยู่สไลด์เรายังครับเฮาบ่ได้ยิบเครื่องแต่เฮิงเรามีแต่ไปหากาแฟ
เออ
อืม
เป็นไรสัก
โอ้ไปแต่แซ่บเนาะขนมนี่ ยังมีมีหันได้แนะนำบ่ซะแถวนี้
เฮ้ยสยามคุณก็มี
เดี๋ยวนี้จะลองไปใกล้ๆนี่เห็นบ่รถ
ข้าม แล้วนี่นี่ก็มีนี่ไปดู
ในศาสตร์ทั้งหมดนั่นใกล้ๆทางแม่ไปเห็นนี่เห็นบ่ศาสตร์ต่าง
เราใหญ่มาใหม่ดิ
โดยโดยอืม
นั่นแหละ
ลองไปถามแล้วเบิ่ง
เราก็ยิบคือกันนะจ๊ะ
แล้วก็หัน โดยโดย
ลองไปทราบเพื่อลอง
ได้ ได้เฮาอยากไป อยู่เส้นนี้เด้อทุกคนบอนมาหยิบเครื่องเขา เพราะว่าสุดนี่เป็นสุดของเมตาแต่ว่าลิตาใส่มันรวมเมตาเราตัวใหญ่ดิ ลิตาจะ แถวสวงเอวสวงเอิกนี่พันน้อย สบายดี อันนาว่าอยากมายับเครื่องเขา โดนบ่ มันเป็นสุดราตรีอยากยับเอวเขาซื่อๆนะเพราะว่าใส่มื้ออื่น โดย บ่ แบบด่วนบ่ได้บ่ มันน่าจะบ่หยิบยากติตัวนี้ มันเป็นผ้านุ่มแล้วว่าว่าเครื่องลูกค้าหลาย ขอบใจซัน <laughs> พ่อก็อยู่ใกล้ๆนี่คือกัน มีห่านได้อีกบ่นี่
เบิ่งคือมึง
นี่ดี มันได้หยิบยากนะมั่งกับมั่งบ่ได้ยาก นี่มันเป็นผ้าขนเลย
มันฟิตเข้า
แม่นมันฟิตเข้า ดีผ้าทางใน มันเป็นผ้ายืดอีกนะ เพราะว่าจะสิหยิบให้เราเอง
บ่ มันก็บ่ได้ยากนะ
แม่นบ่ยาก แต่ว่าเขาบ่ว่างนี่แหละถ้าเฮ็ดปุ๊บปั๊บนี่ก็ได้ ถ้ามีเฮาสิไปหยิบเองอยู่บ้านหั้นแหล้วแต่ผู้ดีเออจีน่ามาเลย
ต้องนุ่งมื้อใด
มื้ออื่นตะแลง
เออท่านอยู่ดอกโอ้ย
มื้ออื่นตะแลงใส่เขา
ไปให้เออวงใกล้เฮือนค่ะ แล้วยิบค่ะ
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าห่อข้าวห่อข้าวต้มเลยเขาบ่ว่างให้เฮาเขาบ่ปะ
แม่
ไปเฮ็ด
โดย
แต่คันวิทย์มื้ออื่นแหละตอนบ่ายเขาเฮ็ดเขาว่างบัดนี้คือมื้อนี้นี่เฮือนได้ก็
ห่อข้าวต้ม
เออ
ว้าตลาดแลง ตลาดสามัคคีไซบ่เคิน คนหลายหลายเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อใส่บาตรเด้ ห่อข้าวประดับดิน คนโคตรหลายเลย เครื่องของมีแต่ของสดๆใหม่ๆ คันเงินในหลายแบบซอบมือเฮือนนี่คือสิม่วนขนาด ของครบเบิด เบิด <laughs> ป้า
ส่งหากันมื้อเลยก็บ่ตอบ มื้อใด
อยู่น้ำส่งหา เรามาซื้อกุ้งเนาะ เบิดซ้ำ ร้านประจำหมด ขายดีเนาะ อันนี้โซนของดิบ ของสด ประเภทปลาไก่ อยู่ทางพุ่นผักยั่วๆอยู่
แต่เมื่ออีโตมาเด้
อ่าคอมไลน์
แต่เจ้าบ่ตอบคือเขาขีดอยู่
มือนั่นแล้ว
บ่ต้องใส่ก้างกันต่างหากอีก
แล้วมันตีนเลย
ร้านอื่นเด้ <laughs>
ใส่ก่อนได้นะ
บ่ทันซ้ำกุ้งตัวใหญ่ แต่ร้านอื่นน่ะมีทุกคน แต่ว่าเราบ่เคยซื้อร้านอื่น เราซื้อแต่ร้านประจำ ร้านประจำเราจะใส่ซิงเต็ม แต่ว่าร้านอื่นเราย้านบ่เต็มแล้วก็ย้านลุบเนาะ ก็เลยสิไปซื้ออีกร้านหนึ่งที่เราเคยซื้อ ซื้อผักก่อนซะ การซื้อการขายเราต้องเบิ่งคักๆเวลาซื้อพวกขายเป็นโลหั้นนะ เพราะว่าแม่ค้าซุมื้อนี้ก็มีคนจริงใจแหน่ บางคนก็เล็กๆน้อยๆก็เอาหั้นนะ ย้านซิงบ่เต็ม
ซื้อหยังน้อบัดนี้เนาะ
มื้อนี้มาเป็นเด็กถือของ ซับเลยค่ะ ของอะไรนี่ฮะ
น้อยสิบพันสามจอกเจ้าหา
เอา
ทงเศร้าพันสลีข้าวเหนียวสลีข้าวเหนียว
จอกหนึ่ง ยังคิดบ่เบิด
แซ่บแหนมสลีนะบอก
เอาสามจอกเลยก็ได้ พอไปตอน
แม่สลีเขาเองมาตัดของเช่า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ พอตัวเดียว
โลเท่าไหร่อยู่นี่
อาสิเอา พอแยกสิ้น
ปุ๊บปับปุ๊บปับ เราเห็นไวๆเนาะมืออาชีพ รถก็จนบ่มีบ่อนจอดทุกคนเลย อยู่นอก เต็ม จนจอดซ้อนกัน
เอาเพิ่ม
เอาแม่
ไปอีกวันนึง
เราให้เราเห็ดเราเห็ด ไอ้นางปีแล้วอุ๊
ยืนถ่าบ่ฮอดห้านาทีเนาะแป๊บเดียว ใครดอกนั่นนี่
เออ ถึงจังหวะเนี่ยมานั่นก็
ยามบ่มีคนเนาะ
เอาเครื่องไปไว้รถซ้ำรถยังยังบ่แล้ว
<laughs> แล้วแหละว้าว คันเป็นเฮาประมาณสามสิบนาทีจึงแล้ว
กุ้มอยู่นะ
ค่อยๆ เป็นตลาดประจำเนาะ ผักพวกกัน ผักรวมนี่ จะเอาไปรวมเองบ่ ยังสิมาซื้อสลี <laughs> มาซื้อของกินผัดปิ่นหน้าใส่ห่านกางเกงใน อืมหอมปลาแดกดิ อืมน้ำลายแตก เกิดอยากเจียวมะขาม อืมน้ำลายแตก หอมดิ คุ้นๆว่าซั่น แปลว่าคุ้นๆบ่ได้คุ้นแหละแม่นอีหลี ป้าคนหลายเลยทุกคน ป้าของหวาน ป้าแต่สะออนเราจัดมีแต่ตัวงามๆเนาะตลาดเนี่ย อืม
ยังละ
กล้องเท่าใด
ต่อ แสนหนึ่งนะแพง
อันนี้ได้ซะ
แสนหนึ่งคือกัน
อ่ามีตัวงามเนาะ
แห้งๆใหม่ๆสุดๆ แล้วก็ห่อแต่เช้า
พูดไปพูดละอาเฮาอย่างรีบๆรีบๆตัวน้อยๆเนาะ หลัดเพิ่นอยู่นี่ซะ โอ้มาซื้อไข่เค็ม
อันนี้ขายใจไหน
สี่หน่วยสามสิบ
สามสิบห้า รับเป็นแสนบ่
คันมาคนเดียวคือสิย่างเข้าย่างออกกับรถเนาะ
ท่านบ่หลาย
เฮ้ยเงินทอน อ่ามีแต่ของกินเป็นตาแซ่บเว้ย มาเลาะเบิ่งนำกันทุกคน ว้าปลาลาวตัวบักใหญ่นะ ซอยนี้บ่อยากยืนหลายนะเพราะว่าอย่าตันทางเพิ่น จอดดนบ่ได้แท้นี่ <laughs> คนหลาย แนะนำเลยทุกคนใครที่อยากซื้อเครื่องของเนาะ ตลาดสวรรค์ไซมีครบ บ่มีแต่ขายรถจักรค่ะแหละ หรือว่าทางหน้าขายรถจักรเนาะ
เออเกี่ยวแลนด์
อ่ะเดี๋ยวเราถือเครื่องก่อนทุกคนเพราะว่าเต็มแล้ว อ้าวอาถือแล้ว สบายดีไหม
สบายดี
ซื้อหยัง
ชื่อเจด้า
ซื้อของเฮียนจั่งใด
ชื่อโรงเรียนติลิลี่
ติงลิลี่ <laughs> ให้เอื้อนอนใส่
ที่ไหน
เอาเอาเครื่องเข้าไว้ เป็นว่าเอาเครื่องเข้าไว้ <laughs> นอนนำร้านได้ทุกคน รอบก่อนทำมาเขานอนในนี้ นี่นอนน้ำเจด้าห้องน้ำติดห้องนอน เอ้ยห้องนอนติดห้องน้ำมาเบิ่งทุกคน ซ้อมย่างในเดินเฮือน เห็นบ่เกิบ
สอง สองสองห้า
<laughs> ยังบ่ลึงปานใดเออ เราก็สิได้พากันเข้าไปนอนแล้ว ใส่เอาอันนี้เอ้ยเนี่ย
โอเค
ลานชวนเขานอนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
นี้
เที่ยงคืนละสิเที่ยงคืนเลยเนาะ
เนี่ย
ไปลานชวนเขาไปนอนเขาไปนอน ยังสิอาบน้ำอยู่บ่ ฮะ อาบก็อาบเลย ก็คือยังบ่อาบจ้ะ
ไปไป
น้ำกินไว้นี่ โอเค มื้ออื่นเราก็สิได้ ไปสอบเนาะปกติเพิ่นนัดเป็นแปดโมงเลย มื้ออื่นใส่บาตรแล้วเพิ่นเลื่อนเป็นเก้าโมง เราก็สิได้ไปเก้าโมงเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อทุกคน มื้ออื่นเป็นมื้อซ้อมใหญ่แล้ว ตื่นเต้น อืม บ๊ายบายจ้ะมา บ๊ายบายมา บ๊ายบายดีใจบ่ได้นอนนำกัน
ดีใจ
เราได้นอนนำกันจักเทื่อแหละ
หาก็ได้
อ้าวตอนนั้นก็นอนอยู่หั่นดิ
คนนอนของเดดี้
อ้าวบ่ ก็นอนกับเอาโอบ่ซะ <laughs> จะหลักไปนอนนำเดดี้ อืมโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายภาษาจีนจังได๋ จังไดภาษาจีนบ๊ายบาย
ภาษาจีน
เวลา
นี่คือวันนี้คือเขา
นี่ฮาวสบายดี อ้าวสมมุติสิเมื่อแล้วบอกในครูว่าจังได
นี่ฮาวเออจีเจียน
แปลว่าหยังเกาะ
ใจเจียน
ตีเจียนแปลว่าหยัง
แปลว่าลาก่อน
ว่าจังไดเกาะ
ลาก่อน
ภาษาจีนว่า
ใจ ใจเจียน
เว้าดังๆเว้าให้มันเป็นถ้อยคำ
ใจเจียน
ไตเจียน ไตเจียนหรือตีเจียน
ใจเจียน
ใจเจียน โอเคใจเจียนบอกได้ไหม
ใจเจียน
<laughs>